สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นการแนะนำพื้นฐานการโปรแกรมนะครับ ก็คือจะเป็นส่วนหนึ่งของวิชาที่ชื่อว่า Computing and Programming นะครับ หรือว่าภาษาไทยก็คือวิทยาการคำนวณและการโปรแกรม ซึ่งจะเกี่ยวข้องกับชุดวิชาในกลุ่มของวิทยาการคำนวณและสารสนเทศศาสตร์นะครับตัวนี้ก็จะเป็นการแนะนำคร่าวๆถึงความสำคัญของวิทยาการคำนวณนะครับ รวมถึงการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะครับในยุคดิจิตอลสมัยนี้ เวลาพูดถึงคอมพิวเตอร์เนี่ยมักจะนึกถึงอุปกรณ์ที่เหมือนเป็นคอมพิวเตอร์แบบนี้ใช่ไหมฮะ เป็นคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะบ้าง คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กบ้าง หรือว่าแล็ปท็อปบ้างนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วคอมพิวเตอร์เนี่ยไม่ได้จำกัดอยู่แค่นี้นะครับ ชัดเจนเลยเนี่ยคอมพิวเตอร์ที่อยู่ในกระเป๋าเรานะครับ โทรศัพท์มือถือก็เป็นคอมพิวเตอร์อย่างหนึ่งนะครับ แล้วไม่ใช่คอมพิวเตอร์ที่แบบกระจอกกระจอกเห็นเครื่องเล็กๆแบบนี้นะครับ จริงๆแล้วทรงพลังมากๆในแง่ของพลังของการคำนวณนะครับ อย่างตัวนี้ถ้าไปเปรียบเทียบกับเอาแค่มือถือสักเครื่องหนึ่งเนี่ยนะฮะ ถ้าไปเปรียบเทียบกับไอ้คอมพิวเตอร์ที่ใช้ส่งมนุษย์อวกาศไปดวงจันทร์เนี่ยนะครับ โทรศัพท์มือถือของเราเครื่องหนึ่งเนี่ยทำงานได้เทียบเท่ากับคอมพิวเตอร์ยุคนั้นเนี่ยนับเป็นหลายหมื่นเครื่องนั้นจะเห็นว่าสิ่งที่เราถืออยู่ในมือเนี่ยมีพลังเยอะแยะมากมายทีเดียวนะครับที่เราน่าจะสามารถที่จะขุดมันออกมาใช้ได้นะฮะแล้วก็ไม่ใช่แค่เรื่องโทรศัพท์มือถือนะครับจริงๆแล้วในรถยนต์ของเราเนี่ยนะฮะมีคอมพิวเตอร์ตั้งถ้าถ้ามองในแง่ของหน่วยประมวลผลนะครับมีตั้งไม่รู้กี่ตัวนะครับแล้วก็ยิ่งโดยเฉพาะยิ่งในอนาคตนะฮะรถยนต์พวกนี้ก็จะมีความสามารถมากขึ้นเรื่อยๆนะครับอย่างเช่นรถยนต์ที่สามารถที่จะขับได้เองแบบนี้นะฮะก็คือมันจำเป็นที่จะต้องใช้ไอตัวคอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับตีความในสิ่งที่มันมองเห็นนะฮะมีการตรวจวัดสภาพแวดล้อมรอบๆของมันออกมานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวกล้องนะครับเซ็นเซอร์อื่นๆเซ็นเซอร์รถข้างเคียงนะครับเซ็นเซอร์คนเดินไปเดินมาอะไรแบบนี้แต่อย่างน้อยของพวกนี้เราก็พอจะเดาได้ว่ามันมีคอมพิวเตอร์ฝังตัวอยู่ข้างในนะครับแต่ว่ายุคนี้เนี่ยเป็นอะไรที่คอมพิวเตอร์เนี่ยแทรกซึมไปได้ทุกๆที่นะครับอย่างที่เราเคยได้ยินคำว่า Internet of Things ใช่ไหมฮะที่ย่อเรียกย่อๆว่า ไอ โอ ที เนี่ยนะฮะ Internet of Things เนี่ยเป็นการที่เราเอาไอ้ตัวคอมพิวเตอร์เนี่ยฝังเข้าไปในสิ่งต่างๆรอบตัวเรานะครับแล้วก็มีความสามารถในการเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตตัวมันเองก็สามารถที่จะทำการคำนวณเบื้องต้นได้ในบางอย่างก็สามารถที่จะคำนวณในระดับสูงได้นะฮะสวิตช์ไฟเราแบบนี้นะครับหลอดไฟอะไรต่างๆพวกนี้นะครับบางทีในยุคของ ไอ โอ ที เนี่ยมันอาจจะมีการฝังตัวชิปอะไรบางอย่างไว้นะครับที่มีความสามารถในการทำงานอะไรบางอย่างที่มากกว่าการที่จะเปิดปิดธรรมดาอย่างเช่นเครื่องปรับอากาศเนี่ยอาจจะไม่ได้มีแค่การเช็คว่าเอ๊ะตอนนี้อุณหภูมิในห้องเนี่ยร้อนหรือว่าเย็นที่จะปรับอุณหภูมิให้เหมาะสมเนี่ยนะครับอาจจะมีการเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตอาจจะมีการคุยกับบริการต่างๆนะครับที่อยู่ในอินเทอร์เน็ตนะฮะเช่นลักษณะอากาศเป็นยังไงนะครับหรือว่าค่าไฟณตอนนี้เวลาต่างๆกันเนี่ยค่าไฟแตกต่างกันอาจจะมีการเปิดปิดในช่วงเวลาที่เหมาะสมเพื่อให้ค่าไฟถูกลงแบบนั้นก็ได้คนทั่วๆไปเนี่ยมักจะใช้งานคอมพิวเตอร์ในรูปแบบของผู้ใช้นะครับก็คือมีคอมพิวเตอร์อยู่แล้วแล้วก็มีการใช้งานมันนะครับใช้งานโดยตรงหรือว่าจะใช้งานทางอ้อมก็แล้วแต่ แต่ว่าการที่คอมพิวเตอร์จะทำงานได้ตามที่ต้องการเนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องมีการสั่งงานนะครับในรูปของตัวคอมพิวเตอร์โปรแกรม ซึ่งคงมาดูกันนะฮะว่าและจริงๆไอ้ตัวโปรแกรมคอมพิวเตอร์เนี่ยมันคือยังไง และมีความสำคัญยังไง มีบทบาทยังไงในยุคดิจิตอลสมัยนี้นะครับลองจินตนาการก่อนนะฮะว่าอ่ะเช่นเราต้องเดินทางไปยังสถานที่ที่หนึ่งนะฮะไปโรงเรียนไปที่ทำงานไปที่ไหนก็ได้ที่มันเป็นที่ใหม่เนี่ยไม่เคยไปมาก่อนนะครับสิ่งหนึ่งที่เราอาจจะทำก็คืออ่ะเอาแผนที่มานะฮะจริงๆสมัยนี้จะเปิด Google แล้วก็ search หาดูเลยก็ได้นะครับสมมุติว่าเราเราทำเองก่อนละกันนะครับเอาแผนที่มารู้ว่าเขาอยู่ตำแหน่งไหนยังไงนะครับแล้วก็ตอนนี้บ้านเราอยู่ที่ไหนนะครับอ่ามันน่าจะต้องเดินทางไปเส้นทางไหน ถ้าเราใช้วิธีการเดิน ใช้วิธีการขับรถไป หรือว่าใช้วิธีการขึ้นรถเมล์ไป ในที่นี้กระบวนการคำนวณก็คือการหาเส้นทางนะฮะการหาเส้นทางปัญหาของเราก็คือหาเส้นทางจากจุดเริ่มต้นไปยังจุดปลายทาง ซึ่งก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะฮะก็คือส่วนที่เป็น Input นะครับจุดเริ่มต้นบ้านของเราอยู่ที่ไหนนะฮะแล้วก็อีกอันหนึ่งที่เป็น Input ด้วยก็คือปลายทางที่เราต้องการไปนะฮะคือที่ไหนนะครับเป็นที่เกษตรก็ว่าไปถ้าไม่เคยเดินทางตรงนี้มาก่อนนะครับแล้วก็มีส่วนที่เป็น map นะครับพวกนี้ก็เป็น Input ทั้งหมดนะครับ Output เองก็คือเส้นทางแบบนี้เป็นต้นนะครับ คราวนี้ลองมาจินตนาการว่าในแง่ของการทำงานของเราเนี่ยนะฮะคือคือตัวเราเองนี่มันก็เหมือนกับเป็นตัวคำนวณอย่างหนึ่งนะฮะเป็นเป็นสิ่งสิ่งมีชีวิตที่สามารถที่จะคำนวณอะไรบางอย่างได้นะครับเราก็จะมีเรื่องของการรับ Input เข้ามาใช่ไหมไม่ว่าจะดูด้วยตานะครับจะฟังด้วยหูอะไรก็แล้วแต่นะครับสามารถที่จะส่ง Output ออกมาได้นะครับจะมีการเขียนออกไปจะมีการสื่อสารด้วยการพูดออกไปก็ได้นะครับมีส่วนที่สามารถที่จะประมวลผลได้นะครับในที่นี้ก็คือคือสมองเราใช่ไหมฮะสมองเราเนี่ยสามารถที่จะประมวลผลในรูปแบบที่ถ้าเป็นมุมของคอมพิวเตอร์จริงๆจะถูกเรียกว่าเป็นหน่วยประมวลผลกลางหรือ Central Processing Unit นะครับมีส่วนที่สามารถที่จะจดจำข้อมูลอะไรบางอย่างได้ว่าตอนนี้เคยเขียนจากตรงนี้ตรงนี้นะครับกำลังมองที่จุดนี้ของแผนที่อยู่จุดนั้นของแผนที่อยู่เนี่ยเราก็จะต้องมีส่วนที่เราเอาไว้จดจำข้อมูลต่างๆได้ด้วยในคอมพิวเตอร์จริงๆนี่ก็มีองค์ประกอบลักษณะแบบนี้เหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าตัวคอมพิวเตอร์เนี่ยเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับไม่ได้เหมือนเราที่เป็นสิ่งมีชีวิตใช่ไหมฮะแต่ก็จะมีส่วนที่เป็นตัว ซี พี ยู นะฮะก็คือหน่วยประมวลผลกลางนะครับส่วนที่เป็นหน่วยความจำนะฮะที่จะเอาไว้เก็บข้อมูลทั้งหลายแหล่นะครับ มีไฟเลี้ยงด้วยเพราะว่ามันเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ใช่ไหมครับก็จำเป็นที่จะต้องใช้ไฟในการให้มันทำงานได้นะครับมีส่วนที่เป็น Input Output นะฮะ Input ก็อาจจะเป็นพวกคีย์บอร์ดพวกเมาส์พวกนี้นะฮะตัว Output เองก็จะเป็นพวกหน้าจอพวกนี้เป็นหลักอาจจะมีพวกเสียงอะไรที่ส่งมาตรงนี้ได้ด้วยนะครับหรือว่าตัวการส่งข้อมูลในรูปแบบของเอกสารออกมาเป็นตัวปรินเตอร์แบบนี้เป็นต้น ซึ่งการที่จะให้มันทำงานได้เนี่ยก็ต้องอาศัยการโปรแกรมนะครับเอาลองมาดูนิดนึงแล้วกันว่าไอ้ตัวโปรแกรมเนี่ยมันคือยังไงนะครับลองย้อนกลับมาในบริบทของตัวเราเองที่ทำหน้าที่เป็นคอมพิวเตอร์ก่อนยังไม่ได้ยังไม่ต้องดูคอมพิวเตอร์จริงๆนะครับการโปรแกรมจะเป็นลักษณะนี้ครับจริงๆมองมองเรื่องของการโปรแกรมเนี่ยเป็นเรื่องของการสื่อสารมันจะชัดเจนกว่าหรือว่าเปรียบเทียบได้ดีกว่านะครับ เราลอง ลองคิดว่าการที่เราทราบว่าเราจะเดินทางจากจุดเนี้ยไปจุดเนี้ยนะครับ เราทำได้เองได้นะแต่ลองดูว่าสมมุติว่าเรามีลูกมีหลานนะครับมีเพื่อนก็แล้วแต่เนี่ยอยากจะสอนให้เขาทำในแบบเดียวกันได้ในแบบที่เราคิดนี่แหละก็คือเรามีขั้นตอนของเราว่ามีแผนที่อยู่เริ่มต้นที่จุดนี้ไปที่จุดนี้ต้องดูเส้นทางไหนอะไรยังไงแต่ตอนนี้เราอยากจะถ่ายทอดกระบวนการคิดตัวนี้ไปให้คนอื่นทำให้นั่นหมายถึงว่าตัวเราเองเนี่ยคงจะต้องมาเรียบเรียงความคิดให้เป็นระบบก่อนนะครับลักษณะแบบนี้มันมันจะเรียกว่าเป็นแนวคิดเชิงคำนวณนะก็คือคิดเป็นคิดเป็นขั้นตอนคิดเป็นขั้นตอนไปเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะถ่ายทอดไอ้ตัวแนวคิดของเราตัวนี้ไปให้คนอื่นทำได้นะครับในที่นี้เราก็จะมีเพื่อนหรือว่ามีลูกมีหลานแบบนี้นะครับ พยายามที่จะสื่อสารให้เขาทราบว่าถ้าเราทำแบบนี้เนี่ย จะให้เขาทำตามแบบเราได้ยังไงนะครับเช่นอาจจะมีขั้นตอนว่าเปิดดูแผนที่นะดูว่าบ้านเราอยู่ตรงไหนหาให้ได้ดูว่าโรงเรียนอยู่ที่ไหนนะครับแล้วก็จะทำอะไรต่อก็ว่าไปในลักษณะขั้นตอนแบบนี้นี่แหละนะฮะที่ในบริบทของคอมพิวเตอร์เนี่ยจะถูกเรียกว่าเป็นโปรแกรมนะครับหรือว่าตัวซอฟต์แวร์ก็คือตัวผู้รับตัวนี้ที่จะรับขั้นตอนไปปฏิบัติเนี่ยอาจจะไม่ใช่ คนก็ได้แต่เป็นคอมพิวเตอร์ ที่รับขั้นตอนไปก็ได้ผมให้ดูรูปนี้นิดนึงดีกว่านะฮะว่าไอตัวคอมพิวเตอร์เนี่ยคำศัพท์คำว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยสมัยก่อนเนี่ยมันมีความหมายว่ายังไงนะครับในภาพนี้มีคอมพิวเตอร์อยู่เต็มไปหมดเลยนะฮะแต่ถ้าพยายามเพ่งดูเนี่ย ที่จะมองไม่เห็นว่าตกลงคอมพิวเตอร์มันอยู่ไหนกันแน่นะไอ้ตรงแถวๆนี้ก็เป็นตู้เป็นโต๊ะเอกสารเป็นอะไรไม่รู้มีคนนั่งเต็มไปหมดเลยภาพนี้เนี่ยเป็นภาพถ่ายคอมพิวเตอร์สมัยครึ่งค่อนศตวรรษมาแล้วนะครับไม่ต้องพยายามหามองหาคอมพิวเตอร์หรอกนะครับเพราะว่ามันเป็นภาพถ่ายที่เกิดขึ้นมาก่อนที่จะมีคอมพิวเตอร์จริงๆใช้งั้นถามว่าคอมพิวเตอร์อยู่ไหนนะฮะจริงๆ กลุ่มคนพวกนี้แหละนะครับดูแล้วจะเป็นผู้หญิงทั้งนั้นเลยเนี่ยนะฮะ ก็จะเป็นคนที่ทำหน้าที่เป็นคอมพิวเตอร์สมัยก่อนเนี่ยคอมพิวเตอร์เป็นตำแหน่งงานนะครับแปลตรงตัวเลยว่านักคำนวณนะครับหน้าที่ของเขาคือคำนวณอย่างเดียวนะฮะคำนวณอะไรเนี่ยบางทีเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขากำลังคำนวณไปเพื่ออะไรนะครับเพราะว่าหน้าที่ของเขาคืออ่ารับเป็นใบกระดาษมาเหมือนเป็นขั้นตอนในรูปนี้นะฮะก็คือบอกว่าเอ้ยจะทำอะไรบ้างนะครับเอาไอ้ค่านี้ไปบวกค่านั้นค่านั้นไปบวกค่านู้นเอามาลบแบบนี้อะไรแบบนี้นะฮะก็คือจะมีขั้นตอนใส่เป็นกระดาษมานะครับงั้นกลุ่มคนพวกนี้เนี่ยก็คือนั่งอยู่ในห้องใช่ไหมฮะรับขั้นตอนไปรับเป็นคำสั่งไปนะครับแล้วทำหน้าที่คำนวณออกมาให้ได้ตามคำสั่งนั้นๆงั้นลักษณะของคนพวกนี้คอมพิวเตอร์กลุ่มพวกนี้นะครับเขาก็คือทำงานตามโปรแกรมที่เขาได้รับหรือคำสั่งที่เขาได้รับแต่คอมพิวเตอร์ในยุคปัจจุบันคืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับสั่งงานได้เหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่ารูปแบบการสั่งงานก็จะแตกต่างกันจากการสั่งงานไปยังคอมพิวเตอร์ที่เป็นคนแทนที่จะเป็นการเขียนลงกระดาษนะครับใช้ภาษาคนเขียนภาษาอังกฤษเขียนภาษาไทยลงไปนะครับตัวคอมพิวเตอร์เองนี่ก็ต้องมีกระบวนการสั่งงานแต่ว่าต้องเป็นภาษาคอมพิวเตอร์นะครับแต่ทั้งหมดก็คืออยู่ในสิ่งที่เรียกว่าคอมพิวเตอร์โปรแกรมอยู่ดีนั่นเองนะฮะ ภาษาคอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับหรือคำสั่งที่จะให้ตัวคอมพิวเตอร์ทำงานเนี่ยภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า machine instructions นะครับหรือว่าคำสั่งสำหรับตัวเครื่องจักรนะฮะเนื่องจากมันเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับทำงานโดยอาศัยตัวสัญญาณไฟฟ้านะครับในรูปของการเปิดปิดนะฮะเปิดสัญญาณปิดสัญญาณนะครับงั้นเวลาที่เขียนออกมาในรูปของไอตัวคำสั่งเนี่ยมันเลยออกมาในในรูปแบบที่เรียบง่ายก็คือเป็นรหัส ศูนย์ หนึ่ง แบบนี้นะฮะศูนย์หมายถึงปิด หนึ่ง หมายถึงเปิดนะฮะศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ก็คือหมายถึงปิดจุดนี้เปิดจุดนี้ปิดจุดนี้ปิดเปิดจุดนี้อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับไอ้รูปแบบนี้ก็คือตัวคอมพิวเตอร์โปรแกรมนะครับเราเห็นเนี่ยอาจจะไม่รู้ว่ามันทำอะไรนะฮะคนทั่วไปเห็นเนี่ยไม่รู้ว่าทำอะไรแต่คนที่เป็นผู้ออกแบบคอมพิวเตอร์เป็นคนใช้งานคอมพิวเตอร์ตัวนี้อย่างจริงจังก็จะทราบว่าคำสั่งพวกนี้เอาไว้ทำอะไรสั่งงานให้คอมพิวเตอร์ยังไงและจะเขียนคำสั่งพวกนี้มายังไงนะครับโดยทั่วไปคำสั่งพวกนี้พอไปบรรจุในหน่วยความจำเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะฮะตัวสิ่งที่เป็นหน่วยประมวลผลกลางของคอมพิวเตอร์หรือตัว ซี พี ยู เนี่ยก็จะมีไอตัวการดึงสัญญาณไอไฟฟ้าพวกนี้นะฮะดึงเข้าไปทีละคำสั่งทีละคำสั่งแล้วก็ไปทำงานนะครับเพียงแต่ว่าทำงานด้วยความเร็วสูงมากๆเลยนะครับอย่างเช่นยุคปัจจุบันเนี่ยนะฮะ ซี พี ยู สักตัวหนึ่งหน่วยประมวลผลสักตัวหนึ่งเนี่ยสามารถทำคำสั่งได้เร็วถึงหลายพันล้านคำสั่งต่อวินาที นะครับงั้นคำสั่งจะเห็นยิบย่อยแบบนี้นะฮะ เห็นเป็นเรื่องของการคำนวณนะครับในแบบที่คนคำนวณน่าเบื่อน่าเบื่อแบบนี้นะฮะให้บวกเลขกันหนึ่งล้านตัวหาค่าเฉลี่ยหาสถิตินั่นนี่นู่นออกมาเนี่ยคอมพิวเตอร์ทำในพริบตาเพราะฉะนั้นคอมพิวเตอร์ที่เป็นเครื่องจักรพวกนี้เหมาะอย่างยิ่งที่จะนำไปใช้กับการคำนวณที่มีปริมาณข้อมูลเยอะๆนะฮะอย่างยุคปัจจุบันเนี่ย Big Data บ้างอะไรบ้างเนี่ยข้อมูลไหลมาเทมาเต็มไปหมดโดยเฉพาะยิ่งมีพวก ไอ โอ ที พวกอะไรใช่ไหมฮะข้อมูลเนี่ยจะเยอะมากๆนะครับงั้นไอ้ทำงานเยอะๆนะฮะแม่นยำสูงด้วยเพราะว่าเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับแล้วก็ทำงานได้เร็วสูงมากด้วยตัวมันเองก็ไม่เบื่อให้คนไปนั่งคำนวณเลขเนี่ยพันตัวหมื่นตัวแบบนี้นะฮะแป๊บๆก็เบื่อแล้วนะครับคอมพิวเตอร์เอง ทำได้ด้วยความรวดเร็วนะครับไม่ต้องพักด้วยเสียบปลั๊กไว้ตลอดเวลานะฮะเพียงแต่ว่าเราจะใช้พลังตรงนี้ออกมาได้เนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องรู้ภาษาในการสื่อสารกับมันซึ่งจุดนี้แหละคือความท้าทายของคนที่เขียนโปรแกรมสั่งงานคอมพิวเตอร์ไม่เป็นนะครับซึ่งในคอร์สเนี่ยเราจะมาดูกันว่าเราจะสั่งงานคอมพิวเตอร์ยังไงนะครับแต่ว่าเราจะไม่เขียนในรูปแบบที่เป็นไอตัวรหัสคำสั่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง แบบนี้นะครับเดี๋ยวนี้แทบจะไม่มีใครเขียนกันแล้วนะครับ อย่างน้อยที่สุดในปัจจุบัน คือเขียนแบบนี้ก็ตาลายใช่ไหมไล่ยากด้วยดูยากด้วยนะครับอย่างน้อยที่สุดในปัจจุบันเนี่ยนะฮะ เวลาจะสั่งงานคอมพิวเตอร์ในระดับล่างจริงๆเนี่ยนะฮะมันจะใช้ไอตัวรหัสที่เป็นสัญลักษณ์นะฮะเป็นภาษาสัญลักษณ์ลักษณะแบบนี้นะครับซึ่งเวลาที่มันแปลออกมาเนี่ยมันก็จะมีการแปลออกมาเป็นรหัส ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เหมือนกันนะครับเช่นผมยกตัวอย่างว่าตรงนี้อาจจะเป็น ศูนย์ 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 นะฮะถ้าเป็นถ้าเป็นคำสั่งนี้อันนี้แค่ตัวอย่างเฉยๆนะฮะจริงๆไม่ได้แปลตรงนี้เป๊ะๆนะครับไอ้ตรงนี้อาจจะตีความว่าเป็น หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ นะฮะแล้วก็ตรงนี้ ตีความว่าเป็น ศูนย์ หนึ่ง แบบนี้เป็นต้นนะครับงั้นเวลาที่เขียนแบบนี้ออกมาแล้วเนี่ยมันก็จะเข้าใจง่ายกว่าว่าตกลงคำสั่งนี้จะเอาไว้ทำอะไรนะครับและเวลาไปใช้กับคอมพิวเตอร์จริงๆก็จะมีการแปลคำสั่งตัวนี้เป็นส่วนๆแล้วเอามาประกอบร่างรวมกันนะครับก็คือเหมือนกับ มาภาษาอังกฤษใช้คำว่า assembly รวมกันนะครับงั้นภาษาพวกนี้มันก็เลยถูกเรียกว่าเป็นภาษา assembly นะครับหรือ assembly language มีการแปลงออกไปเป็นคำสั่งคอมพิวเตอร์นะฮะ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ตัวเนี้ย แบบหนึ่งต่อหนึ่ง หนึ่งคำสั่ง assembly แปลเป็นคำสั่งภาษาเครื่องหนึ่งคำสั่ง แต่ภาษานี้มันก็ถูกใช้งานมาค่อนข้างยาวนานทีเดียวนะฮะตอนที่สมัยที่คอมพิวเตอร์เกิดขึ้นมาใหม่ๆนะครับผมให้ดูรูปนี้นิดหนึ่งนะครับเป็น ท่านนี้นะฮะ เธอชื่อว่าคุณมาร์กาเร็ต ฮามิลตันนะครับมาร์กาเร็ต ฮามิลตันตัวนี้ เธอเป็นโปรแกรมเมอร์นะครับเป็นคนเขียนโปรแกรมควบคุมตัวคอมพิวเตอร์นะครับที่อยู่ในยานอวกาศอพอลโล สิบเอ็ด นะก็คือที่ส่งมนุษย์ไปดวงจันทร์นั่นแหละ การเขียนภาษาควบคุมคอมพิวเตอร์สมัยนั้นเนี่ยก็คือยังคงต้องเขียนในรูปแบบภาษา assembly นะครับภาษา assembly ก็อย่างที่เห็นอย่างเมื่อตัวอย่างเมื่อกี้นี้นะครับโค้ดเยอะขนาดไหนต้องเขียนกันยืดยาวขนาดไหนเนี่ยนะฮะยาวขนาดที่ว่าถ้า print out ออกมานะครับ มาเป็นกระดาษเนี่ยนะฮะเอามากองรวมกันเนี่ยคือสูงท่วมหัวคุณมาร์กาเร็ตเลยนะครับตรงนี้คือโปรแกรมจริงๆนะฮะที่ใช้ในการสั่งงานตัวคอมพิวเตอร์สมัยนั้นนะครับตัว Apollo สิบเอ็ด นะครับแต่อยากจะให้เห็นว่าการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์สมัยก่อนเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะครับจะต้องใช้บุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญสูงมากๆถึงจะเขียนสั่งงานคอมพิวเตอร์แบบนี้ออกมาได้นะครับ แต่ในปัจจุบันเนี่ย ด้วยเทคโนโลยีที่เปลี่ยนไปเยอะนะครับพัฒนาขึ้นเยอะแล้วก็เรื่องของการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์เนี่ยก็พัฒนาขึ้นไปเยอะด้วยเช่นกันนะครับเราสามารถที่จะเขียนโปรแกรมในรูปแบบที่เขาเรียกว่าเป็นระดับสูงขึ้นนะฮะเป็น abstraction ที่สูงขึ้นนะครับ high level abstraction ตัวนี้นะครับก็คือไม่ได้เขียนเป็นตัวชิ้นเล็กๆคำสั่งยิบย่อยยิบย่อยแบบที่เราดูไม่ค่อยออกว่ามันทำอะไรกันแน่เนี่ยนะครับเราเขียนในรูปแบบที่จะดูง่ายขึ้นนะฮะแต่สำหรับคนที่ไม่คุ้นเคยก็อาจจะยังดูยากนิดนึงอยู่เนาะแต่ยังอย่างน้อยก็น่าจะพอตีความได้ว่าอ๋อกำหนดให้ไอตัว sum อะไรสักอย่างเนี่ยเท่ากับศูนย์ประมาณนั้นนะครับมีตัวคำสั่งอะไรแบบนี้ออกมาเนี่ยคือดูแล้วมันมันดูเป็นภาษาคนภาษาอังกฤษมากกว่านะครับที่จะออกมาเหมือนเป็นภาษาสัญลักษณ์ยึกยือยึกยืออะไรก็ไม่รู้เนี่ย แต่ตัวนี้จะเอาไปสั่งงานคอมพิวเตอร์ได้เนี่ยเนื่องจากตัวคอมพิวเตอร์มันไม่ได้คาดหวังภาษาลักษณะแบบนี้นะครับมันคาดหวังภาษาที่มันเป็นศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่งก็คือภาษาเครื่องเนาะงั้นมันจำเป็นที่จะต้องมีกลไกในการแปลภาษานะครับคือเรียกว่าเป็นตัว translator นะทำหน้าที่ในการแปลภาษาก็คือ translation นะครับแปลภาษาพวกนี้นะฮะให้อยู่ในรูปของตัวภาษาที่ตัวคอมพิวเตอร์เข้าใจได้นะครับซึ่งก็โอเคเลยนะฮะคือเราไม่ได้เขียนตรงนี้โดยตรงนะครับเพราะว่าต้องใช้ความเชี่ยวชาญสูงมากนะครับเรามาเขียนในแบบที่ ดูแล้วมีความตรงไปตรงมามากกว่าเข้าใจได้ง่ายกว่านะครับแล้วอาศัยตัวซอฟต์แวร์พิเศษตัวหนึ่งนะฮะในการที่จะแปลไอตัวคำสั่งภาษาตรงนี้นะฮะให้กลายเป็นสิ่งที่คอมพิวเตอร์เข้าใจได้ นะซึ่งไอตัวแปลภาษาตรงนี้ในปัจจุบันมีเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะฮะแล้วก็ตัวภาษาที่เราใช้เนี่ย นะมันก็จะมีเยอะแยะมากเหมือนกันนะครับแต่ว่าเราคงต้องเลือกมาสักภาษาหนึ่งนะครับที่จะเอาไว้ใช้เป็นตัวอย่างนะครับแล้วก็เอาไว้หัดฝึกเป็นทักษะด้วยนะครับในการที่จะลองหัดเขียนการสั่งงานคอมพิวเตอร์ด้วยการโปรแกรมนะครับ ตัวภาษาที่เราจะใช้ก็คือภาษาที่เรียกว่า Python ที่แปลว่างูเหลือมนี่แหละนะครับเขียนแบบนี้เลยนะฮะสัญลักษณ์เขาโลโก้เขาก็เหมือนเป็นงูสองตัวแบบนี้นะครับน่ารักน่ารักนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าถ้าเราจะเขียนโปรแกรมด้วยภาษา Python เนี่ยจำเป็นที่ต้องมีเครื่องมืออะไรบ้างที่เป็นตัวซอฟต์แวร์นะครับแล้วก็จะเริ่มต้นกันยังไงครับ